บทที่ 131 หลินยี่ไม่เคยสำรวจห้างสรรพสินค้ามิว่ามาก่อน เขามักจะไปที่นั่นกับรันและโซโนโกะและเขาคุ้นเคยกับสถานที่นั้นมาก ผู้ชายจะดูน่าเชื่อถือหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าเขาแสดงแผนหรือไม่ พอมีไอเดียแล้วก็เริ่มเตรียมตัว ตัวอย่างเช่นคุณไม่มีแผนเลยในการออกเดทกับเพื่อนผู้หญิงแต่หลังจากทานอาหารคุณกำลังจะล้มเหลว ฉันไม่รู้จะทำอะไรออกไปเดินเล่นข้างนอกกัน ไม่เพียงแต่เสียเวลาสำหรับความประทับใจที่ดีเท่านั้น แต่ยังทิ้งความประทับใจที่ไม่ได้วางแผนไว้ในใจของสาวๆด้วยบางทีผู้หญิงที่เล่นบ่อยขึ้นอีกนิดอาจรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเธอมากนัก ใช่ การแสดงออกของอาเคมิมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวยากต่อการตรวจจับ เธอพูดว่าแล้วเราจะแอบเข้าไปได้ยังไง หลินยี่พูดอย่างเคร่งขรึม ฉันคิดมาแล้วมี3วิธีที่จะแอบเข้าไปวิธีแรกคือการเข้าไปในห้างสรรพสินค้าผ่านโรงรถใต้ดิน ผ่านเส้นทางหลบหนีและเข้าไปในห้างสรรพสินค้า ข้อเสียของวิธีนี้คือเราต้องระวังให้มาก สิ่งที่ควรใส่ใจคืออย่าให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพบที่อยู่ของเรา เราต้องเลี่ยงการเฝ้าติดตาม ส่วนการเฝ้าระวังในเส้นทางหลบหนีก็เช่นกัน ทำลายหรือปรับมุมสร้างจุดบอดให้เรา หลินยี่ไม่เคยไปที่โรงรถใต้ดินเลยมันเป็นเพียงคำหนึ่งอย่างไรก็ตามโรงรถของห้างสรรพสินค้าบนโลกเกือบจะเหมือนกันหมด หลังจากที่อาเคมิฟังเธอก็พยักหน้าและฟังเขาพูดถึงวิธีการที่2ต่อไป วิธีที่2คือการหาที่ซ่อนก่อนที่ห้างสรรพสินค้าจะปิด วิธีนี้ต้องใช้ความอดทนมากพอและที่ซ่อนต้องดีมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะไม่ตรวจสอบที่นั้น ด้วยวิธีนี้การเข้าไปจะไม่ใช่เรื่องยาก วิธีที่3คือทำตามตัวอย่างเจมส์บอนด์แล้วใช้เชือกข้ามหลังคา อันที่จริงไม่มีวิธีที่3หลินยี่แค่ล้อเล่นโดยตั้งใจ อาเคมิอดยิ้มไม่ได้หลังจากฟัง หลินยี่แซงทำเป็นจริงจัง อย่าหัวเราะฉันจริงจังนะ ฉันนับแล้วแค่ปีนให้มากกว่า30เมตร พูดเสร็จก็หัวเราะตัวเอง ฉันรู้ว่านายจริงจัง แต่สุดท้ายวิธีนี้ก็ดีกว่า อาเคมิโบกมือและพูดด้วยรอยยิ้ม มันอันตรายเกินไปอาจเสียชีวิตได้ คุณจะเห็นว่าหลังจากสนทนาไม่กี่ครั้ง ภาพลักษณ์ที่เป็นผู้ใหญ่มั่นคงและตลกขบขันก็จะปรากฏขึ้น ฉันคิดว่าแผนที่2น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด อาเคมิกล่าวว่าสำหรับแผนแรก มันยากเกินไปนายไม่ใช่ตัวแทนและนายยังต้องหลบเลี่ยงกล้องวงจรปิดอีก จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากลอบเข้ามา ฉันควรทำอย่างไร ไม่มีประสบการณ์ไม่มีเวลา หลินยี่หยิบตะเกียบของเขาขึ้นมาแล้วพูดว่า นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมาคุยกับคุณ แม้ว่าหลินยี่สามารถคิดแผนได้ด้วยตัวเองแต่แผนนั้นต้องเต็มไปด้วยช่องโหว่และไม่สามารถทำได้ บางทีเขาจะถูกหักคะแนน นอกจากนี้หลินยี่ยังต้องควบคุมวุฒิภาวะและความมั่นคงของเขาในระดับหนึ่ง หากแผนทั้งหมดที่หลินยี่เสนอไปไม่มีจุดผิดพลาดเลยเขาอาจไม่ได้รับความไว้วางใจและอาจกลายเป็นคนน่าสงสัย ครั้งแรกที่คุณวางแผนแบบนี้คุณสามารถทำให้แผนมีความพิถีพิถันและสามารถดำเนินการได้ง่ายมาก ใครจะไปเชื่อล่ะ เขากลัวว่าอาเคมิจะสงสัยในตัวตนของเขาทันที ดังนั้นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะคลิกจนจบ ฉันได้ยินมาว่านายจริงจังนะ มันไม่ใช่การตัดสินใจเพียงแค่ยิงคดีด้วยหัวของนาย อาเคมิพยักหน้าและกล่าวว่า ฉันขอโทษจริงๆที่จริงแล้วฉันหัวร้อนมากและการตัดสินใจก็เกิดขึ้นทันที แล้วผมจะทำยังไงต่อไปดี หลินยี่ไม่ได้ใช้ความคิดริเริ่มอีกต่อไป แต่วางหัวข้อไว้ในมือของอาเคมิ สถานการณ์เป็นอย่างไรเราต้องไปที่สถานที่เพื่อตรวจสอบ อาเคมิคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าไปห้างสรรพสินค้ากันเถอะ ไปกันเถอะ หลินยี่พยักหน้าอย่างอวดดี ข้างนอกเรียบนิ่งแต่ข้างในใจเต้นแรงมาก ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ สองคนร่วมมือกัน นี่ไม่ใช่วันที่ปลอมตัวใช่ไหม นัดเจอในนามงาน แล้วคุณว่างเมื่อไหร่ หลินยี่ถามโดยระงับความปีติยินดีของเขาเอาไว้ อาเคมิจำตารางงานของเธอได้และพูดว่า พรุ่งนี้ฉันมีเรื่องต้องทำดังนั้นเรามาเริ่มวันมะรืนกันเลย เอาละเรามาเริ่มกันวันมะรืนนี้กัน อย่างไรก็ตามฉันว่างทุกเมื่อ หลินยี่กล่าว หลังจากพูดถึงเรื่องงาน ฉันก็เปลี่ยนไปใช้แชทธรรมดาตามปกติ จะมีคนที่คิดว่าการแชทเป็นเรื่องที่ยากมากอยู่เสมอ และพวกเขามักจะทำให้บรรยากาศอับอายเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะคุยกับผู้หญิงอย่างไร อันที่จริงการแชทไม่ได้ยากขนาดนั้น คุณรู้ไหมเป้าหมายสูงสุดของการแชทคือการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้ดีขึ้นและรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของกันและกัน สิ่งนี้เป็นจริงไม่ว่าคุณกำลังพูดคุยกับเพื่อน พูดคุยกับคนรักหรือแม้แต่พูดคุยกับพ่อแม่ของคุณ ตราบใดที่คุณเข้าใจสิ่งนี้คุณควรมีเงื่อนงำในการแชท นอกจากนี้การพูดคุยยังต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ให้ไกล คนหัวเกียร์มักมีสถานการณ์เสมอและไม่ได้ตรงไปตรงมา ตัวอย่างเช่นคุณต้องการที่จะรู้ว่าเธออายุเท่าไหร่ในปีนี้ รายได้ของหญิงสาวเธอเคยมีความสัมพันธ์มาก่อนหรือไม่ เป็นต้น ถ้าถามตรงๆว่าปีนี้อายุเท่าไหร่ เงินเดือนเท่าไหร่ เคยมีแฟนกี่คนแล้ว ทันทีที่คำถามที่ตรงไปตรงมานี้เกิดขึ้น ผู้หญิงคนนั้นจะรีวิวแย่ๆให้คุณและเธอคงรู้สึกไม่มีความสุขอยู่ในใจ ผู้หญิงมักอ่อนไหวต่อปัญหาเรื่องอายุมาก ถ้ามีดราม่ามากกว่านี้คงใส่ร้ายในท้องแน่ๆ ฉันอายุเท่าไหร่ถึงสนใจคุณเป็นไปได้ไหมว่าฉันแก่แล้วคุณไม่ชอบหรือ หญิงชราของฉันก็ยังไม่ชอบแล้วคุณล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเงินเดือนต่ำของฉัน ถ้าคุณรวยคุณมีความรู้สึกเหนือกว่าคุณยังไม่ใช่หมาตัวเดียว ฉันเคยพูดไปบ้างแล้วว่าตกหลุมรักคุณใช่ไหม คุณมาที่นี่เพื่อตรวจสอบบัญชีของคุณหรือเปล่า ถ้าอยากรู้เรื่องนี้คุณต้องพูดให้ไพเราะให้ฟังหน่อย ผิวของเธอได้รับการดูแลอย่างดี เหมือนกับเด็กผู้หญิงอายุ 18 ปี เมื่อผู้หญิงมีความสุขบางทีเธออาจบอกอายุของเธอก็ได้ อยู่ไหนผิวไม่ดีแล้วป้าอายุ 24 กันหมดเทียบกับสาว 18 พวกนั้นได้ยังไง ถ้าเธอไม่พูดแสดงว่าเธอก็ไม่อยากพูดเช่นกัน คุณชอบไปช้อปปิ้งที่ไหน หรือคุณอยากไปเที่ยวที่ไหนในวันหยุด หากคุณไปช้อปปิ้งบ่อยๆ และไปเล่นบ่อยๆ คุณจะต้องตั้งชื่อสถานที่บางแห่งอย่างแน่นอน จากนั้นจึงสรุปรายได้ของกระดาษของเด็กผู้หญิงตามระดับการบริโภคของชื่อสถานที่นี้ ถ้ามีคนบอกว่าเธอชอบอยู่บ้านแสดงว่าผู้หญิงคนนี้มีฐานะยากจนมาก และเงินเดือนของเธอก็นำไปใช้จ่ายเป็นค่าที่พักและค่าเดินทาง เธอไม่มีเงินใช้จ่ายนอกบ้าน เธอจึงทำได้เพียงอยู่บ้านเพื่อลดความต้องการบริโภค ผู้หญิงแบบนี้ นัดมาเลยดีกว่าคุณสามารถหาข้ออ้างที่จะชวนเธอไปทานอาหารเย็นได้ ไม่ว่าคุณเชิญเธอไปที่ไหนเธอก็ออกมาแบบงี่เง่า ถ้าเธอไม่ออกมาแสดงว่าเป็นแม่บ้านจริงๆหรือ คนอื่นไม่มีความรู้สึกกับคุณและพวกเธอก็ไม่ได้สนใจที่จะกินอาหารของคุณด้วยซ้ำ ส่วนการซักถามประวัติความรักของคนอื่นก็ใช้คำถามว่าเธอใจกว้างจังน่าจะมีผู้ชายชอบเยอะๆนะคำถามนี้ถูกนำมาอย่างช้าๆ ถ้าคนเต็มใจจะพูดก็บอกไปถ้าไม่อยากพูดก็ไม่มีประโยชน์ที่จะถาม บทที่ 132 ผู้หญิงส่วนใหญ่มีความรักโดยธรรมชาติต่อหลินยี่และพวกเธอยินดีที่จะละทิ้งการป้องกันทางจิตใจส่วนใหญ่ต่อหน้าเขา นอกจากนี้หลินยี่สามารถพูดคุยและทาน้ำผึ้งบนปากของเธอได้ ซึ่งทำให้อาเคมิรู้สึกสบายใจมาก อาเคมิได้เข้าธนาคารเพื่อทำงานแล้วเพราะมีผีอยู่ในใจเธอจึงทำสิ่งต่างๆอย่างระมัดระวังทุกวันเธอพูดอยู่ในท้องของเธอก่อนที่จะพูดเธอกลัวว่าจะไม่สนใจและพูดอะไรที่ไม่ควรพูดออกมา แม้ว่าอาเคมิจะออกไปดื่มกับพนักงานคนอื่นๆในวันธรรมดาเธอก็ดื่มมันด้วยการจิบเล็กน้อยซึ่งก็ไม่ต่างจากการเลี้ยงปลาทองในตำนาน แต่เมื่อเผชิญหน้ากับหลินยี่เธอไม่จำเป็นต้องระวังและเธอก็ไม่ต้องกังวลว่าจะพูดอะไรผิดกับหลินยี่ให้ผ่อนคลายและดื่มเบียร์อย่างสบายใจ นอกจากนี้แรงกดดันที่สะสมในที่ทำงานมีมากเกินไปและตอนนี้มันเพิ่งถูกปลดปล่อยและเธอไม่มีความเข้มงวดเมื่อดื่ม ตัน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 เมื่อเธอลงมาได้ครึ่งทางเธอดื่มเบียร์7หรือ8แก้วและเห็นได้ชัดว่าเธอมีอาการมึนเมาอยู่บ้าง แม้ว่าเธอจะปล่อยวางเมื่อเธอไม่ได้วางมาตรการป้องกันอย่างสมบูรณ์หลังจากดื่มเบียร์10แก้วแล้วอาเคมิก็หยุดดื่มอย่างเร่งรีบ ใช้เบียร์อีกครึ่งแก้วที่เหลือเพื่อทำกินของว่างที่เหลือหลินยี่เห็นว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วเขาจึงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาอย่างเปิดเผยและหลังจากส่งข้อความในกลุ่มแล้วเขาก็คุยกับอาเคมิต่อไปขณะสนทนาอาเคมิสังเกตเห็นว่าลูกค้าที่โต๊ะถัดไปเริ่มแสดงความรักชายและหญิงโน้มตัวเข้าหากันและกอดและจูบกัน อาเคมิไม่สนใจสถานการณ์นี้มากเกินไปท้ายที่สุดคำว่าเมาแล้วโกลาหลไม่ได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นจากอากาศ ทุกคนสามารถทำสิ่งที่โง่เขลาได้หากพวกเขาดื่มมากเกินไปนับประสาสิ่งปกติเช่นการจูบ อย่างไรก็ตามขณะสนทนาต่อไปอาเคมิพบว่าลูกค้าที่โต๊ะอื่นเริ่มกระวนกระวายใจและผู้ชายและผู้หญิงก็รวมตัวกันทำให้การเคลื่อนไหวเล็กๆที่น่าละอายเหล่านั้น และบางครั้งเสียงที่ทนไม่ได้ก็เข้ามาทำให้อิซากายะสร้างบรรยากาศที่คลุมเครือราวกับบาร์หรือไนท์คลับอาเคมิที่เมาแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้และอดคิดในใจไม่ได้ เธอทำได้แค่แสร้งทำเป็นว่าไม่ได้สังเกตและสนทนากับหลินยี่ต่อไป มิยาโนะอาเคมิอายุเพียง 24 ปีและหลังจากจบการศึกษาจากวิทยาลัยอายุ 22 ปีเธออยู่ในสังคมได้ไม่เกิน 2 ปี แม้ว่าเธอจะทำสิ่งผิดกฎหมายและความผิดทางอาญามากมาย แต่ก็เติมเต็มประสบการณ์การทำงานของเธอเท่านั้น ในแง่ของความรู้สึกเธออยู่ในระดับที่สูงกว่ารันและโซโนโกะไม่กี่ระดับ การกระทำที่กล้าหาญเหล่านี้ยังคงส่งผลกระทบต่อมุมมองทั้งสามของเธอ ในความเป็นจริงต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมดังกล่าวคนส่วนใหญ่จะรู้สึกไม่สบายใจ เว้นเสียแต่ว่าเป็นคนที่มักเป็นเสียงผู้หญิง รุ่งเรืองหญิงหรือเสียงหญิงเธอสามารถเพิกเฉยและสิ่งที่เธอควรทำได้ ดวงตาที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยและพฤติกรรมที่ผิดธรรมชาติทำให้หลินยี่ตระหนักถึงความเขินอายของเธอ มีอะไรกับพวกเขาเหรอ หลังจากที่หลินยี่สนใจต่อการกระทำเล็กๆน้อยๆของลูกค้าเขาก็พึมพำถ้าจะทำแบบนั้นให้กลับบ้านไปทำหรือไปโรงแรมใกล้เคียงเพื่อแก้ปัญหาสิ อย่าทำสิ่งเหล่านี้ในที่สาธารณะนะ หลังจากกล่าวหาพวกเขาอย่างชอบธรรมหลินยี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วพูดว่าสถานที่แห่งนี้ไม่สามารถอยู่ได้อีกต่อไป เราเปลี่ยนที่กันหรือไม่ อาเคมิพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ในบรรยากาศที่คลุมเครือเช่นนี้ใครจะมีสมาธิในการพูดคุยกัน ทั้งสองลุกขึ้นและหลังจากจ่ายเงินแล้ว พวกเขาก็ไปที่ร้านอาหารถัดไปเพื่อดื่มต่อ แค่ความคลุมเครือในตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถกำจัดมันได้หากคุณต้องการกำจัดมัน ร่องรอยของความคลุมเครือยังคงอยู่ในหัวใจของอาเคมิ ความคลุมเครือเริ่มส่งผลต่อสมองของอาเคมิเล็กน้อย หลินยี่ถอดเสื้อของเขาออกอย่างเป็นธรรมชาติ เขายังรู้สึกร้อนอยู่จึงถามอย่างสุภาพว่าร้อนไปหน่อย ขอปลดกระดุมสักสองสามปุ่มหน่อยได้ไหม อาเคมิพยักหน้าอย่างเห็นอกเห็นใจ ดังนั้นหลินยี่จึงปลดกระดุมสองสามปุ่มบนหน้าอกของเขาและเผยให้เห็นกล้ามเนื้อหน้าอกที่โค้งมนอย่างคลุมเครือ สิ่งนี้ทำให้อาเคมิไม่สามารถควบคุมดวงตาของเธอได้ เหลือบมองเขาเป็นครั้งคราวจากนั้นเธอก็อดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึงบางสิ่งในหัวของเธอ เมื่ออาเคมิมีความคิดอื่นในหัวของเธอเมื่อเธอพูดเธอรู้สึกผิดธรรมชาติเล็กน้อย สิ่งนี้ทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของหลินยี่สดใสยิ่งขึ้น มิยาโนะอาเคมิไม่ใช่เรื่องของ1หรือ2วัน ดังนั้นหลินยี่ยอมรับมันทันทีที่เขาเห็นมันอาฉันมัวแต่คุยอยู่เลยเพิ่งจะ10:30โดยไม่รู้ตัว หลินยี่มองดูนาฬิกาของเขาด้วยความประหลาดใจ เดิมทีตั้งใจจะกลับไปตอน9โมง ฉันไม่นึกว่าการสนทนานี้จะเป็นเวลา4ชั่วโมงแล้ว ฉันขอโทษ วันนี้ฉันมีเรื่องต้องจัดการเมื่อฉันกลับไป วันนี้ พอแค่นี้แหละ อาเคมิเห็นด้วยทีละเล็กทีละน้อย ยังเร็วเกินไป อัญประกาศคู่ เช็คเอาท์และออกไป ทั้งสองเดินกลับไปที่ข้างถนนหลักด้วยกัน เรียกแท็กซี่ให้อาเคมิและขอให้เธอกลับบ้านเพื่อส่งข้อความถึงตัวเอง สุดท้ายก็จบลงด้วยการกระทำของสุภาพบุรุษ น่าเสียดายที่ก่อนหน้ากลยุทธ์ความโปรดปรานของอาเคมิไม่เปลี่ยนแปลงหากคุณเห็นความชื่นชอบในคืนนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 20 คะแนน ฉันพอใจกับวันที่นี้มากทุกอย่างอยู่ในแผนของหลินยี่ หลินยี่หยุดรถแท็กซี่และกลับบ้าน หลินยี่นั่งอยู่ในรถแท็กซี่หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและเริ่มปิดบัญชีสำหรับค่าบริการเพิ่มเติม ใช่ในอิซากายะแขกที่ทำการกระทำที่คลุมเครือเหล่านั้นล้วนได้รับเชิญจากหลินยี่ ครั้งแรกที่เขาโทรหาเออิจิยามากิชิและขอรายการพิเศษบางอย่างจากเขา จากนั้นเลือกรายการพิเศษที่มีเพื่อนทั้งชายและหญิงและไม่ต้องการให้พวกเขาแสดง ให้พวกเขามาเป็นคู่เพื่อทานอาหารในอิซากายะ ปล่อยให้พวกเขารอคำแนะนำจากเขา และจากนั้นก็มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา เพื่อสร้างบรรยากาศที่คลุมเครือ หลังจากชำระเงินบริการพิเศษก็ส่งข้อความกลับมาทีละข้อความ ซึ่งหมายถึงขอบคุณเบอสคร่าวๆบอสจะมีของพวกนี้ในครั้งต่อไป อย่าลืมหามันเจออีกและอื่นๆ หลินยี่ไม่สนใจเรื่องนี้ เขาไม่สามารถใช้คุณสมบัติพิเศษเหล่านี้ได้อีกในครั้งต่อไป หากอาเคมิจำใบหน้าของพวกเขาได้บางทีเธออาจจะสับสนและเธอก็จะรู้เบาะแสใดๆก็ตาม ดังนั้นคุณต้องใช้ชุดเดียวและเปลี่ยนชุดหนึ่งชุด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขาเป็นใบหน้าหน้าเพื่อให้หลินยี่รู้สึกโล่งใจ เมื่อเขากลับบ้านหลินยี่ได้รับข้อความจากอาเคมิว่าเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัยเขาตอบสั้นๆแล้วไปอาบน้ำ หลังจากเล่นกับโคซากะโยชิโนะได้สักพักก็บ่ายโมงแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปก็เป็นวันใหม่ ซึ่งหมายความว่าสามารถใช้จี้คริสตัลได้อีกครั้ง วันนี้พูดให้ถูกคือเมื่อวานหลินยี่ใช้จี้คริสตัลกับโยโกะโอกิโนะและดารานั้นก็ยุ่งมากหลินยี่หาเวลาเข้าใกล้เธอไม่ได้เลย ไม่น่าแปลกใจที่ดาราเหล่านั้นมักจะเลิกรากัน เมื่อพวกเขายุ่งพวกเขาไม่มีเวลาพักผ่อนถึง10 เดือนครึ่งด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์นี้จะผิดพลาดอย่างแน่นอน การเลิกราเป็นเรื่องปกติแต่การเลิกราไม่ใช่เรื่องปกติ ถือจี้คริสตัลและสวดมนต์ชื่อมิยาโนะอาเคมิอย่างเงียบๆทำให้เขามองเห็นวิสัยทัศน์บุคคลที่3ของมิยาโนะอาเคมิอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เธออยู่บนเตียงแต่เธอไม่หลับเหมือนปลาเค็มถูกทอดโยนซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลินยี่พอใจกับสิ่งนี้มากนอนไม่หลับแสดงให้เห็นว่าการเดทอคืนนี้ทำงานได้ดี บทที่ 133 วันถัดมาเป็นเช้าที่ธรรมดาอีกวัน พูดตามตรงหลินยี่ชอบวันธรรมดาวันธรรมดาแบบนี้มาก บางทีคนที่ถูกตีในสังคมจะชอบเวลาเรียนของนักเรียนจริงๆ ไร้กังวลไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับผู้คนเพียงแค่เก็บประติมากรรมทรายไว้ ในชั้นเรียนหลินยี่ไม่ต้องการฟังชั้นเรียนเขาเริ่มจับตามองอาเคมิ และเขาทำได้เพียงเฝ้ามองอาเคมิ เธอบอกว่าเธอมีบางอย่างในวันพรุ่งนี้ และหลินยี่ก็สงสัยเล็กน้อยว่าเธอจะทำอะไร วันนี้เธอลางานแต่งกายด้วยชุดลำลองและมาที่ร้านกาแฟแต่เช้า เธอรอใครอยู่ หลินยี่รู้สึกสงสัยเล็กน้อยและความอยากรู้นี้ก็ได้รับคำตอบอย่างรวดเร็ว มิยาโนะชิโฮะเมื่อเห็นมิยาโนะชิโฮะปรากฏในสายตาของเขาหลินยี่ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย หลินยี่อดตื่นเต้นไม่ได้เพราะมิยาโนะชิโฮะในฐานะตัวเอกหญิงในอนิเมะครอบงำรันและได้รับรางวัลสูงสุดในการจัดอันดับความนิยมของตัวละครหญิง ความประทับใจแรกที่ชิโฮะมิยาโนะมอบให้คือเชื้อชาติผสมตามด้วยความงามของภูเขาน้ำแข็ง ด้วยใบหน้าเคร่งขรึมไม่ยิ้มไม่สามารถเข้าถึงได้ แม้แต่การสั่งกาแฟก็ไม่ได้ทำให้บริกรยิ้มตั้งแต่ต้นจนจบ ดังนั้นแม้ว่ามิยาโนะชิโฮะจะดูสวยกว่าอาเคมิพี่สาวของเธอแต่พนักงานเสิร์ฟก็ชอบคุยกับอาเคมิมากกว่า น่าเสียดายที่ไม่มีเสียงใดๆจากการตรวจสอบนี้และหลินยี่ไม่รู้ว่าพวกเธอกำลังพูดถึงอะไรอยู่ อย่างไรก็ตามฉันเห็นว่าพวกเธอกำลังคุยกันอย่างมีความสุข มิยาโนะชิโฮะเช็ดรอยยิ้มบนใบหน้าเป็นครั้งคราว ตอนแรกรู้สึกสดชื่นเล็กน้อยแต่หลังจากผ่านไปนานหลินยี่รู้สึกเบื่อเล็กน้อยและปิดการมองเห็นบุคคลที่3หลังเลิกเรียนเด็กผู้หญิงในชั้นเรียนที่สารภาพรักกับเขามาโดยตลอดหลังจากถูกหลินยี่ปฏิเสธหลายครั้งหลังจากล้มเหลวก็ได้สะสมประสบการณ์มากมายและปรับปรุงอันดับให้ดียิ่งขึ้น พวกเธอไม่ได้ส่งจดหมายรักโดยตรงอีกต่อไปแต่กลับมาพร้อมกับหนังสือคณิตศาสตร์ด้วยใบหน้าที่เศร้าโศกซึ่งพวกเธอต้องการขอคำแนะนำจากหลินยี่นักเรียนหลินฉันไม่เข้าใจที่อาจารย์พูดเมื่อครู่นี้คุณช่วยสอนฉันได้ไหมนักเรียนหลินภาษาอังกฤษของคุณดีมากช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหมนักเรียนหลินหลังเลิกเรียนที่บ้านไม่มีใครเลยคุณมาที่บ้านและสอนการบ้านให้ฉันหน่อยได้ไหมนักเรียนหลินสุดสัปดาห์นี้คุณช่วยฉันเรื่องค่าเล่าเรียนได้ไหมอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่เมื่อเห็นกลุ่มสาวๆถามคำถามรอบๆหลินยี่และยังอยู่ในชื่อการศึกษาการทำแบบนี้ทำให้รันและโซโนโกะโกรธและทำอะไรไม่ถูก เมื่อวันเวลายาวนานขึ้นหลินยี่ไม่ต้องการที่จะรักษาบุคลิกที่เยือกเย็นไว้ ท้ายที่สุดเขาคือคนเย็นชาก่อนที่จะโจมตีรันและโซโนโกะเขายังสามารถควบคุมตัวเองได้แต่หลังจากจัดการรันโซโนโกะแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องควบคุมตนเองอีกต่อไป แน่นอนไม่ได้หมายความว่าเขาบินเข้าหาตัวเองในทันที แต่จะค่อยๆหลอมรวมเข้าไปในชั้นเรียน ดังนั้นเขาจึงต้องเผชิญหน้ากับคำแนะนำของเพื่อนร่วมชั้นหญิงคนอื่นๆโดยวิธีการดูว่าอันไหนที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ ถึงแม้ว่าหลินยี่จะพูดไม่ได้ว่ามีผู้อ่านนับไม่ถ้วนแต่เขาก็มีข้อมูลที่ดีเช่นกัน นักเรียนหญิงที่สวยธรรมดาต่อให้สวยแค่ไหนก็ไม่สามารถสวยได้เท่าโซโนโกะกับรันและที่บ้านก็มีภรรยาอยู่ด้วย ตอนนี้เขาเน้นที่ลักษณะฉันขอโทษที่เป็นผู้หญิงที่ไม่มีบุคลิกแต่เขาไม่สนใจ ทางที่ดีควรนำเรื่องเล็กๆน้อยๆมาสร้างเอกลักษณ์ให้กับเธอ น่าเสียดายที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย สิ่งนี้ทำให้หลินยี่ไม่คิดจะมีดอกจัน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 กับพวกเธอ อนิจจาดูเหมือนว่าฉันจะป่องเล็กน้อย หลังจากช่วงบ่ายโซโนโกะว่างแต่รันต้องการกิจกรรมของชมรมต่อ เมื่อหลินยี่ได้ยินมันเขาไปเอามาจากไหน นี่เป็นการทอพอ3คนเธอต้องมาอีก2-3ครั้งเพื่อทำความคุ้นเคยกับกระบวนการก่อน หลังจากที่เธอคุ้นเคยกับกระบวนการนี้แล้ว เธอจะคุ้นเคยกับมัน ดังนั้นเขาจึงดึงรันขึ้นอย่างเด็ดขาดและรีบไปที่โรงแรมที่ใกล้ที่สุด หลังจากที่หลินยี่ควบม้าในสนามรบเขาก็ตัดรันและโซโนโกะใต้หลังม้าของเขาอีกครั้ง หลังการต่อสู้หลินยี่ได้3กล่อง สิ่งนี้ทำให้หลินยี่ประหลาดใจ เขาเปิดหีบสมบัติระดับพิเศษอย่างรวดเร็ว โฮสต์เปิดกล่องสมบัติพิเศษและโฮสต์ได้กล้องพิเศษ กล้องพิเศษ กล้องประมวลผลพิเศษพลังไม่จำกัดและหน่วยความจำไม่จำกัด อัญประกาศคู่จุดจุดจุดดูเหมือนไม่สามารถส่งมอบสิ่งดีสิ่งดีได้ทุกครั้ง หลินยี่ไม่ผิดหวังยังไงก็ตามพวกมันทั้งหมดก็เปล่าประโยชน์ เป็นวันที่จะพบกับอาเคมิ หลินยี่วิ่งไปที่ห้างสรรพสินค้าหลังเลิกเรียน เขามองไปที่ชุดนักเรียนบนร่างของเขา และพบว่ามันดูสะดุดตาไปหน่อย ดังนั้นเขามีความคิดและวิ่งไปที่ตู้โทรศัพท์ใกล้ๆตามทางของซูเปอร์แมน เมื่อเขาออกมาอีกครั้งเสื้อผ้าของเขาก็เปลี่ยนไป แต่ต่างจากซูเปอร์แมนหลังจากที่ซูเปอร์แมนเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาก็ไปกอบกู้โลก หลังจากที่หลินยี่เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เขาก็ออกมา สำหรับกระเป๋านักเรียนเพียงแค่ใส่ไว้ในล็อกเกอร์ ในไม่ช้าอาเคมิก็มาถึงตามกำหนด อาเคมิสวมเสื้อผ้ามืออาชีพดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สิ่งนี้ทำให้หลินยี่มองเธออีก2-3ครั้งและยิ้ม พี่สาวอาเคมิชุดนี้เหมาะกับคุณมาก อาเคมิยิ้มอย่างมีความสุขและพูดว่า แต่ถ้าทำได้ฉันยังอยากเปลี่ยนเป็นชุดลำลองเพื่อไม่ให้เป็นจุดเด่น แต่ห้างนี้ปิด6 โมงเย็นพอดี ถ้าคุณกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับมาจะไม่มีเวลามาก ไปกันเถอะ หลังจากเข้าไปในห้างสรรพสินค้าแล้ว ทั้งสองก็ตรงไปที่ร้านกาแฟกลางแจ้งและกระโดดไปยังตำแหน่งที่มีวิวดีที่สุด ห้างสรรพสินค้านี้ค่อนข้างใหญ่ ต้องใช้เวลา4 หรือ 5 วันในการคิดแผน อาเคมิดื่มเครื่องดื่มและให้เวลาคร่าวๆตามประสบการณ์ก้าวที่ผ่านมาของเธอ แค่4 หรือ 5 วัน เวลามีน้อยมาก ลองขยายเวลาอีกหน่อยได้ไหม ความคิดของหลินยี่เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น เนื่องจากเขาต้องการโจมตีมิยาโนะ อาเคมิย่อมต้องหาข้ออ้างที่จะอยู่กับเธอให้มากขึ้น ตราบใดที่ไม่ใช่คนสองคนที่ไม่สอดคล้องกับมุมมองทั้งสาม พวกเขาจะพัฒนาความรู้สึกตามธรรมชาติหากอยู่ด้วยกันเป็นเวลานาน ไม่สมเหตุสมผลเลยที่คำว่าไดเจียเต็นจีคิวอิงปรากฏขึ้น วันนี้ไม่ใช่วันนั้นดังนั้นอย่าเน้น3ครั้ง มาเถอะพี่อาเคมิยิ้มหน่อย หลินยี่หยิบกล้องพิเศษที่เขาเพิ่งได้มาเมื่อวันนี้จากกระเป๋าของเขา พร้อมที่จะถ่ายรูปอาเคมิ อาเคมิโบกมือของเธออีกครั้งและอีกครั้งด้วยความเขินอายเล็กน้อย พาฉัน ถ่ายรูป ฉันไม่ชินกับการถ่ายรูป หลินยี่โน้มตัวและอธิบายด้วยเสียงต่ำ การถ่ายภาพสถานที่ที่ถูกตรวจสอบโดยตรงอาจดึงดูดความสนใจของผู้อื่น อาเคมิเข้าใจดีว่าหลินยี่แกล้งทำเป็นถ่ายภาพตัวเองแต่จริงๆแล้วถ่ายภาพกล้องวงจรปิดเหล่านั้น ความคิดดี เรื่องนี้ทำให้อาเคมิมองเขาด้วยความชื่นชม นายคิดวิธีนี้ได้อย่างไร ถ้าคุณดูหนังมากเกินไปคุณจะคิดได้เอง หลินยี่ยิ้มยกกล้องขึ้นแล้วพูดว่า มา หัวเราะมะเขือยาว บทที่ 134 หลายคนแสดงความดูหมิ่นการใช้อำนาจสาธารณะโดยส่วนตัวในลักษณะนี้ แต่เมื่อได้สัมผัสกับการใช้อำนาจสาธารณะโดยส่วนตัวแล้วพบว่า มันเจ๋งมาก เช่นการเดินทางด้วยค่าใช้จ่ายสาธารณะ คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเอง เครื่องบินเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด อาหารแพงที่สุด และโรงแรมที่คุณพักอยู่สูงที่สุด แม้ว่าหลินยี่จะพูดถึงการเดินทางโดยเสียค่าใช้จ่ายสาธารณะไม่ได้ในตอนนี้ แต่เขาสามารถทำให้อาเคมิตกหลุมรักในนามของงานได้ แม้ว่าเธอเองก็ไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ สิ่งต่างๆแตกต่างกันแต่ธรรมชาติมีความคล้ายคลึงกัน อาเคมิมานี่สิ หลินยี่ดึงอาเคมิและเข้าใกล้ราวบันไดเขาหยิบกล้องขึ้นมาเล็กน้อยแล้วพูดว่า มาเถอะทำตัวให้เป็นธรรมชาติกว่านี้หน่อย อาเคมิปฏิบัติตามกฎระเบียบขององค์กรมาโดยตลอดและไม่สามารถถ่ายภาพโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ ถ่ายเซลฟี่ไม่เป็นไม่รู้จะโพสท่าไหน สิ่งนี้ทำให้เธอยืนนิ่งอยู่เล็กน้อย จับมือเธอไว้ข้างหน้ายืนอย่างเคร่งขรึม ต้องขอบคุณรูปลักษณ์ที่สวยงามของเธอ เธอจึงสามารถครอบครองทุกอย่างได้ แชะ หลังจากถ่ายภาพหลินยี่มองไปที่รูปและแสดงความไม่พอใจเขาเดินเข้าไปด้วยตนเองเพื่อสั่งอาเคมิเกี่ยวกับท่าทางการถ่ายรูป ไม่ นายไม่จำเป็นต้องทำระดับนี้ใช่ไหม อาเคมิสังเกตว่ามีคนหยุดดูเธอและเธอไม่ชินกับการถ่ายภาพซึ่งทำให้เธอเขินอายมาก เหมือนคนพูดพล่ามครั้งแรกตอนแรกฉันรู้สึกละอายใจแต่เมื่อฉันชินกับมันฉันก็แค่พูดพล่ามเมื่อไม่มีอะไรทำ ไม่ฉันไม่ทำอะไรเลยหรือปรับปรุงตัว นี่คือทัศนคติต่อชีวิตของฉัน หลังจากที่หลินยี่พูดอย่างจริงจัง เขาก็พูดว่านอกจากนี้ วันนี้เราไม่ได้แค่ถ่ายรูปสถานที่นี้ แต่เราจะต้องถ่ายรูปอีกหลายวันหลังจากนั้น คุณวางท่าทื่อๆแบบนี้ต่อไปไม่ได้เหรออัญประกาศคู่ นี่คือทัศนคติของนายที่มีต่อชีวิตแต่ไม่ใช่ของฉัน อาเคมิบ่นในท้องของเธอแต่เมื่อเห็นการแสดงออกที่จริงจังของหลินยี่เธออายที่จะพูดอะไรบางอย่าง แล้วคุณอยากทำอะไร อาเคมิคิดอะไรบางอย่างและเตือนล่วงหน้า พูดล่วงหน้าฉันไม่สามารถทำท่ามุ้ยก้นได้ อย่ากังวลมันเป็นเพียงการกระทำง่ายๆไม่กี่อย่าง หลินยี่เข้ามาและดึงมือของอาเคมิอย่างเป็นธรรมชาติและพูดว่าผ่อนคลายหน่อย ไม่ใช่สำหรับรูปถ่ายที่สวยงามไม่ใช่สำหรับรูปติดบัตร แล้วเท้าแยกออกนิดหน่อยแค่วางเท้ารูปตัว A เท้ารูป A อย่างนั้นเหรอ หลังจากที่อาเคมิวางเท้าเธอลงก็มองหลินยี่ค่อนข้างไม่ถูกต้อง ไม่หลินยี่ส่ายหัวและเหยียดเท้าออกเพื่อแก้ไขเท้าของอาเคมิแต้มเดียวเพียงพอสำหรับเท้าทั้งสองข้าง แล้วทำไมถึงเรียกว่า A ฟุตละอาเคมิด้วยความสงสัย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหลินยี่ยักไหล่ฉันก็พบมันบนอินเทอร์เน็ตเช่นกันอาเคมิอดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับคำอธิบายนี้ทำไมเธอถึงหัวเราะเธอไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงหัวเราะแต่เธอแค่คิดว่ามันตลกดี โอเค ยิ้มไว้นะหลินยี่ที่เห็นได้ชัดว่าเพิ่งเรียนกดชัตเตอร์เมื่อวานนี้ทำตัวเหมือนช่างภาพมืออาชีพหลังจากปรับมุมแล้วเขาก็กดชัตเตอร์ ฉันถ่ายรูปหลายรูปแล้วถ่ายได้ดีหลินยี่มองที่กล้องและพยักหน้าอย่างพึงพอใจ เวลาถ่ายรูปประโยคนี้เต็มไปด้วยมนต์ขลัง แค่พูดออกมาสาวๆพวกนั้นก็จะเข้ามาโดยอัตโนมัติ อาเคมิก็ไม่มีข้อยกเว้น ให้ฉันดู อาเคมิเดินไปอย่างรวดเร็วเมื่อเธอได้ยินมัน อยากรู้ผลลัพธ์อย่างมาก เมื่อวานนี้เองที่หลินยี่เรียนรู้วิธีกดชัตเตอร์เขาจะถ่ายภาพที่ดูดีได้อย่างไร อาเคมิเข้ามาดูรูปภาพถูกแบ่งออกเป็น9ตาราง แสดงให้เห็นว่าเธออยู่ในตาราง ผู้คนเป็นเพียงส่วนน้อยถ้าคุณไม่ซูมเข้าคุณจะจำไม่ได้ว่าเป็นใคร หลายๆอันติดกันเป็นแบบนี้ สิ่งนี้ทำลายความอยากรู้อยากเห็นของเธอในทันที และรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอก็หายไปและเธอก็ไม่มีความสุข หลินยี่พูดอย่างเคร่งขรึมการถ่ายภาพที่นี้เสร็จแล้ว เราสามารถเปลี่ยนไปที่อื่นได้ อาเคมิกลับมามีสติเธอไม่ได้มาเพื่อถ่ายรูปเธอมาสำรวจ หลังจากสบตาของอาเคมิแล้วหลินยี่ก็กล่าวว่ารูปถ่ายที่สวยงามของคุณอยู่ที่นี่ เขาจึงคลิกดูภาพถัดไป ในภาพนี้อาเคมิครอบครอง4ใน9กริดและผลลัพธ์ก็ไม่เลวมันเป็นของภาพที่ถ่ายโดยคนปกติ แต่ด้วยภาพที่น่าสยดสยองในตอนนั้นเพื่อเปรียบเทียบมูลค่าของภาพถ่ายนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน รอยยิ้มที่พึงพอใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของอาเคมิ ไปเถอะเปลี่ยนไปที่อื่นกัน จุลภาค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  เมื่อเดินผ่านร้านขายขนมหลินยี่ก็หยุดทันทีและพูดกับอาเคมิว่าคุณรอฉันที่นี่ตอนนี้ ก่อนที่อาเคมิจะตอบได้เขาก็หันหลังกลับและเข้าไปในร้านขายขนม เมื่อเขากลับมาอีกครั้งเขาถืออมยิ้มที่มีขนาดใหญ่โตเช่นนี้ เมื่อมองไปที่อาเคมิด้วยความประหลาดใจหลินยี่ยัดอมยิ้มไว้ในอ้อมแขนของเธอที่นี่อัญประกาศคู่ อาเคมิไม่สามารถโต้ตอบได้ครู่หนึ่ง ให้ฉันเหรอฉันกินไม่มาก นี่สำหรับการโพสท่าทาง หลังจากหลินยี่พูดคำใดคำหนึ่งเขาก็อธิบายด้วยเสียงต่ำว่าท้ายที่สุด มันผิดธรรมชาติเกินไปที่จะถ่ายรูป2-3ภาพติดต่อกันด้วยมือเปล่า อย่างนั้นหรืออาเคมิไม่รู้เทคนิคการถ่ายภาพที่เกี่ยวข้อง คนธรรมดาทั่วไปต้องตะลึงงันกับหลินยี่อย่างหมดหัวใจเธอจึงหยิบอมยิ้มขนาดใหญ่ที่เกินจริงจากมือของหลินยี่อย่างสงสัย เมื่อถืออมยิ้มขนาดใหญ่เช่นนี้อาเคมิรู้สึกว่าความสนใจของเธอเพิ่มขึ้นอีกครั้งซึ่งทำให้เธอเขินอายมากขึ้น หลังจากถ่ายภาพไป2-3ภาพอาเคมิก็ส่ายหัวให้หลินยี่และพูดว่านอกจากนี้มันใหญ่เกินไปอัญประกาศคู่ฉันก็ว่ามันแปลกๆนะบางทีผมซื้อมันใหญ่ไปอมยิ้มเป็นตัวแทนของความงามและความไร้เดียงสาและเครื่องแบบมืออาชีพของคุณแสดงถึงวุฒิภาวะและความมั่นคง องค์ประกอบทั้งสองนี้ไม่สามารถนำมารวมกันได้ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยหลินยี่อ้าปากเพื่อพูดเรื่องไร้สาระโดยเฉพาะเพื่อพูดอะไรที่สมเหตุสมผลอย่างไรก็ตามอาเคมิเป็นคนธรรมดาและมันก็เป็นอย่างนั้น แล้วอมยิ้มนี่ฉันควรทำยังไงดีอาเคมิพูดด้วยความลำบากใจง่ายๆแบบนี้หลินยี่เห็นแม่บ้านเดินผ่านมากับลูกของเธอเขาต้องการจะมอบมันให้เธอแต่เมื่อเขาเห็นว่าเด็กเป็นผู้ชายเขาก็สิ้นชีวิตไปในทันที หลังจากเห็นคุณยายชราอุ้มเด็กหญิงตัวเล็กๆผ่านไปหลินยี่กล่าวว่าเอาไปให้ผู้หญิงคนนั้นเธอกับคุณย่าไปช้อปปิ้งไม่ส่งเสียงดังควรจะได้รางวัลตอบแทนหลังจากที่อาเคมิได้ยินแล้วเธอก็รู้สึกมีเหตุผลและหลังจากทำเพลงเธอก็เดินไปส่งอมยิ้มให้กับเด็กหญิงตัวน้อย เด็กหญิงตัวเล็กๆยอมรับอมยิ้มที่ใหญ่กว่าเธออย่างมีความสุขและเป็นเรื่องดีที่ได้พูดคุยเกี่ยวกับการกัดของน้องสาวของฉัน คุณยายชราแสดงรอยย่นบนใบหน้าของเธออย่างมีความสุขและพูดกับหลินยี่หนุ่มน้อยแฟนของคุณใจดีมากหลินยี่ยิ้มและส่ายหัวและพูดว่าไม่ไม่เราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันยายชราเป็นคนมาที่นี่เธอแค่ยิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไรเมื่อเห็นเธอ เรื่องนี้ทำให้อาเคมิค่อนข้างเขินอายและพูดว่าดูเหมือนว่าเราจะถูกเข้าใจผิดหลินยี่พยักหน้าโดยไม่พูดอะไรขณะนี้มีแจ้งจากห้างสรรพสินค้าว่าจะปิดแล้วไปกันเถอะวันนี้พอแค่นี้ก่อนบทที่135หลังจากออกจากห้างสรรพสินค้าทั้งสองก็ไปทานอาหารเย็นด้วยกันตามปกติ เมื่อทานอาหารเย็นหลินยี่นั่งข้างกับอาเคมิในนามของการคุยเรื่องงานหลินยี่เรียกรูปภาพนั้นแล้วพลิกกลับและพูดว่าวันนี้เราถ่ายรูปห้างสรรพสินค้ากันหลังจากที่ฉันกลับไปฉันจะวาดโครงสร้างทั่วไปของห้างสรรพสินค้าแล้วทำเครื่องหมายพื้นที่ที่ถูกตรวจสอบอัญประกาศคู่ใช่อาเคมิอดไม่ได้ที่จะเอนศีรษะมองดูภาพอย่างระมัดระวังแล้วพยักหน้า พนักงานเสิร์ฟอาหารและหลินยี่ก็หยุดการสนทนาทันที อาหารเย็นวางอยู่ตรงหน้าทั้งสองอย่างเป็นธรรมชาติพูดตรงๆก็คือเพื่อนชายและหญิงเท่านั้นที่จะนั่งฝั่งเดียวกันซึ่งดูสนิทสนมกัน เป็นไปไม่ได้ที่หลินยี่จะกลับไปนั่งฝั่งตรงข้ามของอาเคมิอย่างโง่เขลาและยังคงครองตำแหน่งที่แฟนหนุ่มคนนี้ทำได้เพียงนั่งเท่านั้น อาเคมิอายเกินกว่าจะบอกให้เขากลับไปนั่งที่เดิม ทั้งสองคนเริ่มทานอาหารเย็นกันแบบนี้คราวนี้หลินยี่จงใจไม่เปิดหัวข้อและกินอย่างเงียบๆเพื่อให้อาเคมิจำได้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไร และความเงียบก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่จะเข้าสู่สถานะของความทรงจำได้อย่างง่ายดาย ภายในหัวของอาเคมิข้างในนั้นเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าตอนบ่ายนี้ไม่สามารถลบออกไปได้ เป็นครั้งแรกในทุกสิ่งจะทิ้งความประทับใจไว้ในหัว ครั้งแรกที่ตกหลุมรักครั้งแรกที่หางานและครั้งแรกที่มีเพศสัมพันธ์และตอนนี้อาเคมิถูกถ่ายรูปแบบนี้เป็นครั้งแรกและเขายังเป็นผู้ชายอีกด้วย นอกจากนี้หลินยี่เคยก่อกวนอารมณ์ของเธอหลายครั้งก่อนหน้านี้ซึ่งทำให้เกิดระลอกคลื่นในหัวใจของเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรักที่สั่นคลอนอย่างช้าๆอาเคมิตกใจและบังเอิญชนถ้วยและทำน้ำหกบนโต๊ะ หลินยี่หยิบถ้วยขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเช็ดน้ำบนโต๊ะด้วยผ้าเช็ดปาก ไม่เป็นไรนะฉันขอโทษอาเคมิกล่าวด้วยความตื่นตระหนกเธอไม่คิดว่าเธอจะอายต่อหน้าผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเธอ ไม่เป็นไรเมื่อเห็นความตื่นตระหนกบนใบหน้าของเธอหลินยี่ยิ้มด้วยความพึงพอใจ หลังอาหารเย็นหลินยี่วางอาเคมิไว้ในรถและเฝ้าดูเธอจากไป ที่บ้านหลินยี่เปิดแล็ปท็อปที่เขาเพิ่งซื้อมาในห้องนอน หลังจากนำเข้ารูปภาพลงในคอมพิวเตอร์แล้วหลินยี่หยิบปากกาและกระดาษออกมาและเริ่มทาสีชั้น1และชั้น2ของห้างสรรพสินค้าและทำเครื่องหมายตำแหน่งของกล้องวงจรปิดในห้างสรรพสินค้าตามภาพ นี่คือโคซากะโยชิโนะมองไปที่ภาพวาดสถาปัตยกรรมที่วาดด้วยมือของหลินยี่และกล่าวอย่างสงสัย ฉันจะแอบเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเพื่อฝึกทักษะการใช้มือ เพื่อฝึกจิตหลินยี่พูดขณะวาดรูป นี่สินะอา โคซากะโยชิโนะพยักหน้าทันทีจากนั้นเธอก็หยิบกล้องขึ้นมาพลิกดูทีละรูแอแล้วพูดอย่างตรงไปตรงมา น่าเกลียดจัง พี่อาเคมิสาวสวยขนาดนี้โดนนายถ่ายแบบนี้ พูดจบเธอก็ส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลินยี่ตอบว่าฉันทำเพื่อจุดประสงค์ในการถ่ายภาพไม่ใช่สำหรับมืออาชีพอัญประกาศคู่ หลังจากหยุดชั่วคราวเขาถามว่าเธอจะถ่ายรูปไหม แน่นอน โคซากะโยชิโนะยืนขึ้นอย่างภาคภูมิใจ สำหรับเด็กผู้หญิงทุกวันนี้การถ่ายรูปเป็นทักษะที่ต้องเรียนรู้ งั้นก็สอนฉันสิ หลินยี่กล่าวอย่างรวดเร็วเขารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะถ่ายภาพที่ดูดีตามระดับของขยะ ฉันต้องเรียนรู้การถ่ายรูป ตกลง โคซากะโยชิโนะพยักหน้าและกล่าวว่าจริงๆแล้วง่ายมากที่จะเว้นส่วนบนของศีรษะให้ว่างและเอาเท้าวางไว้ที่ขอบกล้อง การจัดองค์ประกอบภาพแบบนี้จะทำให้สาวๆขายาวได้ภายในไม่กี่วินาที เวลานั่งก็ถ่ายรูปขายาวได้ด้วย โดยถ้านั่งไม่ควรอยู่ด้านในมากเกินไป ควรนั่งประมาณเศษ1/3ของขอบขาขาเดียวกันสามารถยืดออกไปข้างหน้าและขาตรงอีกข้างหนึ่งได้ โค้งงอได้เล็กน้อย มันจะเป็นธรรมชาติมากขึ้น นอกจากนี้ท่าของพี่อาเคมิค่อนข้างแปลกนายไม่คิดว่ามันดูจงใจเกินไปเหรอ ใช่ ฉันว่ามันแปลกไปหน่อย หลินยี่พูดโดยไม่อายเขาจะไม่ยอมรับความตายแม้ว่าเขาจะถูกฆ่า ตำแหน่งเหล่านั้นถูกจัดโดยเขา ให้ฉันสอนเธอ คุณสามารถมองย้อนกลับไปเพื่อค่า และการรวมกันของคนและทิวทัศน์จับภาพหรือใช้แสง โคซากะโยชิโนะอดทนและหลังจากสอนหลินยี่ครั้งหนึ่งเธอยื่นกล้องให้เขา มาเถอะถ่ายรูปให้ฉันดูสองรูป หลินยี่พยักหน้าหยิบกล้องขึ้นมาแล้วเดินถอยหลังไป2-3ก้าว หลินยี่ใช้ทักษะการถ่ายรูปที่เธอเพิ่งพูดถึง และโคซากะโยชิโนะก็นั่งสบายๆและรู้สึกสบายใจมาก หลังจากถ่ายไป2-3ช็อตติดต่อกัน โคซากะโยชิโนะก็ดูแล้วก็พยักหน้าเล็กน้อย ไม่เป็นไร ตีขายาวสัก2-3ช็อต ด้วยเหตุนี้โคซากะโยชิโนะจึงวางถุงน่องไว้บนเก้าอี้ หลินยี่ปรับตำแหน่งแล้วกดชัตเตอร์ โคซากะโยชิโนะวางเท้าลงและกดกระโปรงของเธอ ไม่จำเป็นต้องพูดหลินยี่รู้วิธีถ่าย ด้วยการคลิกหลินยี่ก็ถ่ายลงไป โคซากะโยชิโนะคุกเข่าบนเก้าอี้จับโต๊ะด้วยมือทั้งสองข้าง หลินยี่รู้สึกว่าวิญญาณของสุภาพบุรุษของเขาถูกจุดขึ้น และหลังจากเลือกตำแหน่งที่แน่นอนแล้ว เขาก็กดปุ่มชัตเตอร์ โคซากะโยชิโนะยิ้มเล็กน้อยแล้วเธอก็ลงจากเก้าอี้นอนบนเตียงแล้วยกเท้าข้างหนึ่งขึ้น หลินยี่ต่อต้านแรงกระตุ้นและกดชัตเตอร์ โคซากะโยชิโนะหันกลับมาสะบัดเท้าขึ้นลงอย่างไม่เป็นทางการ มือของหลินยี่ที่ถือกล้องเริ่มสั่น เขารู้สึกว่ามีบางอย่างในร่างกายกำลังตื่นขึ้นมา โคซากะโยชิโนะยกเสื้อผ้าขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นเอวที่เพรียวบางของเธอ หลินยี่อดไม่ได้ที่จะเอนตัวเข้าไปและกดชัตเตอร์ โคซากะโยชิโนะดึงกระโปรงของเธอลงอีกครั้ง เฉพาะเสียงคลิกเท่านั้นที่เร็วขึ้นและเร็วขึ้น โชคดีที่กล้องตัวนี้เป็นกล้องพิเศษที่มีหน่วยความจำไม่จำกัดมิฉะนั้นด้วยวิธีการถ่ายภาพของหลินยี่น้อยกว่า10นาทีหน่วยความจำจะไม่เพียงพอ คาซากะโยชิโนะค่อยๆถอดถุงน่องของเธอออก แค่เห็นหลินยี่กดชัตเตอร์อย่างบ้าคลั่ง ชัตเตอร์ก็จะพังโดยเขา ในที่สุดเขาก็โยนกล้องทิ้งแล้วก็รีบถอดเสื้อผ้าอย่างรวดเร็วและหยุดถ่ายรูป